นมีแล่นโตละโล พุ้นน่ะ
จัดไป
โอ้
ป๊าดโธ่ แม่ค้าตำบักหุ่งแม่คือโพดแท้
ตัวละโล
ปูเด้อจ้าปู
ไหน ขุดตีนคนเหมือนกันนะ
เสียมันสิบ่ได้พากันไปหาหมอ มันสินิ้วเสียได้เงินเดือนคนพิการเด้นี่ <laughs> นิ้วเสียนี่
แม่ ฮูนี่สิบ่สามสี่
อีปูจ้า อีปู เขาบ่เกี่ยวค่ะ หาก้นปูอย่างเดียว นาย
คือตัวน้อยแท้อะ
มึ้ย เอาตัวใหญ่ๆ
ว่าตัวน้อย
ป้าว่าหันเฮาลืมอันไลฟ์สด ป้าก็ถือแต่กล้องซื่อๆ บ่ได้กด เออ อุ๊ย เสียดาย
อ้าว บ่ได้กดไลฟ์
บ่ หัวแต่กดว่าหันเอา ป๊าด พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ แม่ใหญ่นัดเอาขึ้นมาพุ้นน่ะ ตัวละจักว่าจักโล พุ้น พุ้น พุ้นน่ะ อุ้ย สมความขุดคักแกพุ้นน่ะ อีปูเด้อจ้า ขาย อยากซื้อบ่อีปู พุ้นน่ะ คนขุดน่ะ คันบ่พอใจก็สิซุกลงหนองนี่ล่ะ
ระวังขุดถืก
อย่ามาหาขุดถืกมือตากล้องเด้อ ฮูตากล้องเด้ ใหญ่กว่าเก่าบ่ได้เด้ เสียมมันสิสุบกันเด้ บ่ได้เด้ ได้บ่ฮูนี่
น่าจะได้ แต่ว่าไม่เอา
เขาบ่เกี่ยว หาขุดปูอย่างเดียว งานเกี่ยวข้าวบ่แม่นงานเฮา งานขุดปูแม่นหากิน
ใส่ละ
ปูโลละ 40
อุ๊ย อันตัวบักใหญ่แท้
เอามา เฮา มือเด้อ มือเด้อ ป๊าด ก็ได้ตัวใหญ่คักแท้
แขนก็ขาด
แขนก็ขาด ขาก็ขาด ไม่ได้นับซับขาด อีปูน้ำนี่มันเด้อ
แม่น
ขุด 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 ใส่แฮงเป็นภาระ
โอ้ย ตัวน้อยเลยว่าหั่นนะ บ่สมกับขุดลงไปเลิกๆ
เออ
เฮ้ย สู้แล้วเด้นี่
ข้าวเกี่ยวแล้วแล้ว ข้าวก็งามงาม มาเด้อ มาเด้อ เกี่ยวข้าวรับจ้าง คนจ้างนั่งก่นปู
แม่
ได้บ่เฮา
โตบักใหญ่เลย ปา
โอ้ย พอดีเฮาได้กินแลง
โอ้ ติโท
ผู้ใดอยากสั่งได้เด้อจ้า อีปู
ถ้าเบิ่งเด้อจ้า โตบักใหญ่เลย
จัดไป
ถ้าเบิ่งแม่ ขี้ดินเขาหน่วยตาคน
ใครอยู่มันอั้นตา มันบ่อั้นฮูอื่นดีกว่านั่น ใส่โส่งขายาวหรือขาสั้นล่ะ ระวังปูหนีบเด้อ
มันหนีบเบิ่งกันนะ พ้อแต่ของคนหนีบ พ้อไอ้ปูหนีบเบิ่งกันนะ มาทำไมอีหล่า ออกมา
ได้บ่
ได้ ได้ อีหล่าคำแพง อีแดงจะว่า
แน่
เฮ้ย
บ่แดงเขาก็บ่อยากเด้
บอด อันนี้สมาโตใหญ่อีหลี ใหญ่กว่านั้นก็คู่ที่สุดในโลก
ปา
ด ได้แล้ว อันนี้ฮูบักใหญ่แม่นฮูหยัง
อย่าว่าได้ไหลลื่นลัดลื่นลัดออกมา
วันนี้เราแล่นก่อน อ้าว อยู่ไส
เบิดไป
อยู่ไส
พู้นนี่เฮาไปทางพู้นนำ
แหม เฮาเปลี่ยนทางปะ
ไปทางพู้น
นี่นี่ อันนี้มันฮูหยังซั่น
บ่รู้ บ่กล้าลงน้ำ
มันคือบ่เห็นฮูนี่ ข้องใจเด้
เอามันเสียติ
มันเสีย มันไปใส่เฮาบ่ได้เด้ฮูนี่ นี่ โกนจูโวอยู่
เห็นบ่
หัวหยังนี่
เนี่ย มันหยังล่ะดำๆ หัวอีหยังวะ ฮะ มีบ่
มันคืออยู่เลิกแท้อา
ได้บ่ ได้บ่
โอ้
ขี้ตมเนาะ
ต้องการหาอีปู มันมาเป็นจังซี่ตัวนี้ นี่ คือมาอยู่เลิกแท้อีหล่าคำแพง ตัวบักใหญ่เลย
แม่นบ่ เอามามันขบแขนขบขามันด้วยนะ จกเบิ่งดีๆ เด้อ มันมีตัวสองตัวสาม มันหนีบมือเอาเด้
ตัวบักใหญ่ มันจะแล่นนี่
ป๊าด อีปู มื้อแลงได้กินแลงเด้อครับ พุ้นน่ะ อุ้ย ปูนาเฮาหลายนะ อ้า นั่นว่าแล้วตัว ปลาเฮา ปาดโธ่ พุ้นน่ะ ธรรมดาตัวนี้
เออ จะบอก
คราวเดียวเด้นี่
จะให้เจ้าแม่ได้ขุดปู
นี่ เป็นไดเจ้าแม่ สั่งมาจากกรุงเทพฯ พุ้นน่ะ เสียมยังงัดทางพี้เด้อมันเด้อ ปลายเสียมมันสิขอหัวทางนี่ อุ้ย ถืกเอา
เบิ่ง
โอ้ย บ่ปลื้มได้เลย ดึงกอเขาไว้ก่อน บัดหาไหลลงนี่ ใหญ่บ่
ตัวใหญ่แท้ เบิ่งแน่ตัวใหญ่ ผสมกับตกน้ำ
เออ ตัวใหญ่บ่
เบิ่งแน่
อุ้ย เอามาหยัง จ้ำแดบ
อยู่นี่
นั่น นั่น เห็นบ่ นั่น บ่ได้ก้นยาก ฮู้จักความตัวนี้
ตัวละโล เบิ่งกูสิตกหนองสาตายเลย
อู้
เฮ้ย ใส่ล่ะ แม่ ตัวละส่ำนี้
โอ้ย บ่เอา
จะดูก่อน จะดูก่อน
เป็นได นั่นดิ ฮูมัน ไปใส่แรงงาน โอ้โห ว่าผู้ใดนี่ ใส่แรงงานแม่ป้า ใส่ ก้นปู
ไป
ป้าจา อยากได้บ่ โอ้ งานนี่ขุดเมียเมียเด้อ ซับแล้ว
อีพ่ออีแม่มึงอยู่สู อยู่ครบสุดบ่ลูก ใช่ล่ะ
เอาไปฝากป้าจานำแน่เพิ่นว่า
แม่ อายังอยู่
เอา จัดไปเฮา หัวแรง เฮ้ย บ่งอดอกแนวกิน
แนวกินแล้ว
อีหมู อีหมาบ่กินดอก จะขวมลงนี่เด้อ เบิ่งหน้าแม่ เบิ่งหน้าคนๆ เด้อ ใส่แรงงาน
มันอยู่เลิกเลิก
จัดไป <coughs> ไลฟ์สด ก้นอีปู
โอ้ย
คันได้ลุยน้ำก็คือภาษาน้ำเอาปลาขวดรถเขาเป็นหยัง
<laughs>
จัดไปจ้า
ตัวละ 3 โลจ้า
โอ้ย <laughs> ดึกก็บ่ถึง <laughs> ดึกก็บ่ถึง
<laughs> อุ้ย นี่ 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 อ่ะ สิคุณ
เอาลงไปในน้ำนะ คนเอาไป จัดไป
อยู่ไส กันเด้อ
เอาแต่งตัวมาลุยน้ำขี้ตมคักติเฮา
โอ้ยเนาะ เบิ่งนะ
อุ้ย บ่ได้เกี่ยวข้าวก็มาก้นปูเนาะบัดนี้
บ่เกี่ยวดอกข้าว
หาปูกินอย่างเดียวเฮา ได้บ่
มี มี มี
ฮะ แม่นหยัง ถืกแม่นเลย
แม่
มีตัวบักใหญ่
มี
มีตัวบักใหญ่ เอามันออกมา อุ๊ย อุ๊ย ระวังเด้อ
ไปหนีบอีหยัง ไปหนีบแนวอื่นนะเป็นหยัง
หนีบแนวอื่นมันก็สิโปแล้วแหล้ว โปก็สิใหญ่กว่าเก่าแล้ว บ่อยากได้บ่ เย้
โอ้ ได้ตัวใหญ่ พ้ออีกแล้ว
จัดไปเฮา
พ้ออีกแล้ว ตีนคน
โอ้ย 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 ย่านตีนเสีย หนีก่อนหม่องกัน ผู้ใดสนใจเด้อจ้า
แม่ อันนี้มันฮูหยังอา
ฮูปูบ่ แม่นบ่ ถ้าบ่เป็นปูเฮาก็เซาก่นเด้อ มันสิไหลออกมานำฮูเด้ ปูจ้าปู เกี่ยวข้าวบ่เกี่ยว ก่นปูอย่างเดียว
อีปู
ตัวใหญ่บ่ ใหญ่ จัดไป จกจกจก ใส่คืออยู่เลิกแท้ ฮูปู ฮูปู มีเลิกเลิก ชีวิตวิถีคนอีสาน
ได้แล้วอ่ะ
ได้ไป
ตัวบักใหญ่เลย โอ้ย
เฮ้ย กองไปกองมาอย่าตดแตกเด้อคน กองก้นคักๆ จกปู อย่าลอยออกมาเด้อ คือว่าหั่นเด้อ
เฮ้ย ปอด
ปาดโธ่ ปวดหน้า ปาดโธ่ อีปู
โอ้ย
ปาด ฝีมือแม่ใหญ่นัดล้วนๆ
ฝีมือไผวะ
อีอ้อมถือคู่ อีอ้อมถือคู่ แม่ใหญ่นัดก่น
แหม ทาขุดอีปู
เอาเฮาอาบน้ำอยู่ดอก
ทาขุดอีปู
เฮาเฮ็ดหยังกินอ๋อเนาะ อุ้ย คนได้ไปอ๋อเนาะป้า
แม่น
ขี้จำดอง
อยากใส่ผักกะแยงแม่
เออ นั่นล่ะ จัดไปเฮา หาเมนูมื้อแลง ผู้ใดรับชมก็อยากมาเด้อ ผู้ใดอยู่บ้านกระนวนค่ะ กินอ๋ออีปูมื้อแลงเด้อค่ะ ขาย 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 สามตัว 40
เฮือนไผมีใบทับทิม
ทับทิมนี่หยัง
ใบทับทิม ต้นทับทิมนะ
บ่รู้จักแล้ว งานบ้านเฮาบ่รู้เด้
ไผมีต้นทับทิมไหม ก็สิเอาใบมันมาให้แกไปส่งสการ
ส่งสการ โอ้ เนี่ย เขาเจ้าบ่รู้เด้อ
เอาใบทับทิม
เป็นหยังคือใบทับทิม
เพิ่นไปงานศพตัวนี้
เด้ เฮาห้ามเว้าพื้นคน เฮาไลฟ์สดอยู่ ห้ามเว้าพื้นคน อยู่อยู่จุจุ
โตบักใหญ่อีกแล้ว
ปาดโธ่
แม่ใหญ่นัดเบิ่งฮูแน่
ปาดเบิ่งฮูแม่ใหญ่นัดพุ่นน่ะ ก้นออกมาพุ่นน่ะ
เบิ่งแม่ใหญ่นัดเฮ็ดหยัง
ยายนัดลงมือเอง
ปาดโธ่ เดี๋ยวๆ
ผู้ใหญ่ก็บ่ก้น ผู้ใหญ่ใส่แรงงานเด็ก แม่ใหญ่นัดเพิ่นอายุหลายแล้วก็เลยให้เพิ่นก้น เพิ่นเฒ่า <laughs> ใส่แรงงานผู้เฒ่า ชิว
ตัวบักใหญ่
เอาจัดไป เฮาอ้อมหนอง เฮาสิบ่ได้กินหลายอยู่บ่
ตัว 3 โล
นี่เด้ป้า ฮูหนึ่งแหม ป้านี่ฮูหนึ่ง นี่
ไปได้ฮูหนึ่ง
มันสิบ่ตกหนองสาติเฮา เฮาหากินอยู่นี่ติ หนองอยู่นี่บ่ โอ้ย บ่แม่นดูถูกฝีมือเฮาเด้เนาะ ดูได้อ๋อบุญเด้นี่เนาะ ของแท้เด้นี่ ให้แม่นัดก่น แม่ก็อยากก่น เพิ่นบ่ได้เกี่ยวข้าว เอาเพิ่นมาเล่นตม พุ้นน่ะเพิ่น ได้บ่ป้า
ได้
กดลงไป กดลงไป ว่าแม่นอีปูไปนำเด้อ
อีปูมันก็โต แบบว่าฮูมันฮูใหญ่แม่อ่ะ แล้วมันอยู่ไสล่ะ
เอา ก็ว่าเห็นฮูอีปู ใส่เห็นฮูไป โอ้ย กูเลยอยากกูเหมือนลงเนี่ย
ได้หลายไป ได้หลาย
ได้หลายแล้ว เฮาก็ไปหานำไฮ่นาตั๊ว แต่ว่าอยู่จั่งซี้เอาง่ายเด้ มันกวนง่าย
แม่น มันเห็นฮูเนาะ ไปหา ไปทางใดดี ดู ไปหาทางใด
มา มา มื้อแลง อ๋อ อีปูคิว กินน้ำ กินน้ำ เอิ้นมา แม่นั่งจนซึมน้ำ ด้ามเสียมมันสิโขกหัวผู้ไลฟ์สดบ่ได้เด้ ไปทางพุ้น ป้า พุ้นทางพุ้น
อันนี้เป็นบ่อนนี่อ่ะ
อันมันฮูน้อยไหม เลยบ่ทันได้กล้า
ฮูน้อย อย่าฟ้าวว่าฮูน้อย
เดี๋ยว จัดไปซั่น เออ โอเค นั่นหลุมหนึ่ง ง่ายก้นดีให้ใหญ่ หือ แม่นหยังล่ะ ตายแล้ว ตายอย่างเขียด
นี่เด้อ
แล้วไปคิว คุณซีอุย ตัวเบิ่งนี่ พุ้นน่ะ เฮาหาคนปูเขาบ่เกี่ยว
ต้องตัวใหญ่แน่เลย
ผู้ใดสนใจอีปูค่ะ อีปูนาจ้า
ถามมึงก่อนเด้อ ผู้ขุดเมื่อยไป
ผู้ขุดบ่ปานใดหรอกจ้า เขาเจ้าว่าสู้ตาย ได้บ่ ฮูหยัง ฮูอีปูบ่ แม่นบ่ป้า เมียไป
ยัง
เมียบอกอ้อม อ้อมสินั่งเบิ่ง
จัดไป จัดไป อย่าให้เสีย
โอ้ มันบ่หนีบดอกอีปี เขาบ่เอิ้นอีปีดอกรุ่นนี้ เขาเอิ้นอีเปื้อ คุณซี
ตัวบักใหญ่
เนี่ย อันนี้ก็ตัวใหญ่ เอาโจกออกมาตัวใหญ่บ่ล่ะ ถืกแล้วเด่น เสียงถืกแล้ว โอ้ กูย่านด้ามเสียมเคาะหน้าผาก
มันสิเข้า
มันด้ามเสียมซ้ำนี่เข้าฮูสิ
โอ้
เออ สิโทษไร ปาด ยก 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 โซ่ นี่
3 โลพุ้นน่ะ
อุ้ย ปาดโธ่ ว่ามันก้นหาหยัง ก้นหาปูติ ห้องไงจ้ะ มีบ่
ทีนี้อาจจะคิดว่าต้องตัวใหญ่แน่ๆ
เป็นจั่งใดเฮา พุ่นน่ะ ฮูอีปู
ได้ยินแอะแล้ว ไอ้ยะ สวัสดีค่ะ
นี่ โอ้ เราได้กินแลงวันนี้ โอ้ กวนคราวเดียวได้สู่ฮูเนาะ ปลาเฮาเนาะ
มันมีคนใดแต่ตัวใหญ่
แม่นอยู่ อันนี้มันตัวน้อยตัวใหญ่ บ่ได้เอาเปรียบดอก คนแม่ป้าเพิ่นอยากก่น เพิ่นมาจากกรุงเทพฯ เพิ่นบ่เคยก่นอีปู
โอ้ย อีปูหนีบมือ
เขาว่าหนีบอีปี อีปี อีปี
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย ฮ้องแหม โอ้ย โอ้ย เป็นตาเจ็บคักแท้
เบิ่งท่าจกอีปู
ท่าจกอีปูแล้วครับ พุ่นน่ะ ท่าจกอีปู <laughs> จกเขาดีๆ เด้อ หนีบเด้อค่ะ
มันสิขึ้นมาหนีบข้างหลังอันนี้
มันสิหนีบดากเด้อค่ะ
ออกมาสิได้ ปอ ตัวบักใหญ่อะ เบิ่ง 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 เบิ่ง
ปาด
ปอ ติโถ
พุ่นน่ะ
3 โล เอ้ย
ปาด ฝีมือ
ฝีมือแม่ป้านี่คักเนาะ
ปาด คัก บ้านเฮาบรรยากาศดีดี พุ่นน่ะ ข้าวเกี่ยวแล้วแล้ว ก็เลยมากวนอีปู พุ่นน่ะ บรรยากาศ สิอุย คิดฮอดบ้านบ่สิ พุ่นน่ะ เกี่ยวข้าว
อุ๊ย
ฟ้าฝนก็ครึ้ม เกี่ยวข้าวตากฝนจักหน่อยนี่
เจออีกแล้วครับท่าน ในรอบ 20 ปีจ้า ที่มาขุดอีปูเด้อจ้า
จ้า ในรอบ 20 ปี
บ่ได้มาขุดโดนแล้ว อ้า อ้า
ตกน้ำเรียบร้อย <laughs> เบิดสิทธิ์ สิทธิ์ลงหนอง
เอาไหม เอาไหม
เบิดสิทธิ์ ตัวนั้นรอด
เฮามีหวัง เฮามีหวัง เฮามีหวังพุ้นนะ
เรามีหลายรู
เราจะเจอตัวใหญ่มาก
แม่นบ่ล่ะ คือตัวใหญ่บ่ล่ะ ไหลข้างหี มีบ่ โอ้ย ได้ ทำไมตัวน้อยกว่าบางหัน
โอ้ย ตำใส่บักขามไหมอ่ะ
ยังก็
ตำใส่บักขาม
ตำใส่บักขามหม่องใด ตำใส่
โอ้ย
โอ้ย มันตัวน้อย เอาอยู่บ่
ใส่ตำบักหุ่ง นี่แหละอยากกินปูม้า
ปูม้าคักเนาะ
อยากกินปูม้า
คิดฮอดบ้านบ่ คุณสิ คิดฮอดบ้านก็ฟ้าวมา เห็นบ่เพิ่นน่ะ เขาเกี่ยวแล้วแล้ว บรรยากาศอยู่บ้าน ดีโคตร โคตรดีเลย เพิ่นน่ะ ฝนก็ตก เพิ่นน่ะ บรรยากาศ ผู้ก่นปูก็ก่น ผู้ไลฟ์สดก็ไลฟ์สด บ่สนใจกัน
ตัวบักใหญ่เลย
จัดไป
สิเฮ็ดมันได้เคิ่งถังกันนะ
ปาดโธ่ มื้ออื่นสิลุกได้บ่ล่ะ คันได้เคิ่งถังนี่ ลุกได้บ่ล่ะมื้ออื่นเฮา
แม่ ตัวบักใหญ่เลยอะ
เอา เอา
ไปใส่แล้ว
เนี่ย อันหนึ่งก็สิลงหนองแล้วเด้
ปูมา ปูมา ปูมา
อุ้ย นั่นแหม อีปูแหม เอาขี้ดินเข้ามาในคุ <laughs> เอาขี้ดินเข้ามาในคุเองเด้
มันนะผู้นางสั่งเขาติ
เอ้า เสร็จสิ้นการภารกิจเสร็จสิ้นจ้านะ บรรยากาศ โอ้ บรรยากาศดีดี
สิขุดอีปิคนเอาเด้อบัดนี้ ผู้ใดมานั่งข้างบน
ก้นอีปูจ้า ก้นอีปู พู้นน่ะ พู้นน่ะ ผู้ก้น เบิ่งหน้าไว้ เบิ่งน่ะ จริงจังกับชีวิตกับการก้นปู พู้นน่ะค่ะ ก้นคราวเดียวค่ะ
ยะ
ปูล้วนๆ จ้า
บื้อ ตัวบักใหญ่เลย
มื้อแลง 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 มื้อแลงเฮาอ๋อเนาะป้า ป้า ที่ปูเฮาก้นคราวเดียวแหม
มันได้หลายปานนั้น
ปานนั้นได้หลายดิ เฮาบ่แม่นขี้ลายเด้นี่ ตีนสิเสีย ไหลไปไหลมา เสียมไปสับมา มันสิตีนสิเสีย สิได้เงินคนพิการเด้
เอามันได้จักเคิ่งคุกันนะ
ปาดโธ่ ได้เคิ่งคุ มื้ออื่นบ่ต้องเกี่ยวข้าวนะ มารับจ้างเกี่ยวอันก้นอีปูหาขาย โอ้ย สิอุ๋ยเอ้ย นอนเว้นอยู่แล้วพุ้นน่ะ บรรยากาศบ้านเฮาสุดยอดเลย คิด ได้หรือยัง ถ้าได้แล้วก็เอามาจกใส่คุ
คำสั่งใช่ไหมคะ
จ้า ไม่อยู่ใกล้ด้ามเสียมจะหนวนหัว พุ้นน่ะ โอ้ บรรยากาศบ้านเฮา ครึ้มมาแล้วล่ะ ครึ้มมา มื้ออื่นเช้าก็ตก
แม่มาเล่นลุกเลยบ่เนาะ
พุ้นน่ะ น่า สุดยอดเลย บรรยากาศ โคตรดีอ่ะ ชีวิตดีอ่ะ ชีวิตดีอ่ะ โคตรดี
ชีวิตดีไม่เลวค่ะ
<laughs>
แต่มาขุดอีปูท่านี่
อีสันใหญ่ๆ ไม่ก่น ใช้แรงงาน ใช้แรงงานเด็กก่น
ไม่ใช่ ใช่ฉันหรือ
เจลงบ่ได้ก่น เจลง เขาต้องเข้าใจเด้อ เพิ่นว่าเพิ่นอยากก่นปู มึงต้องทำความเข้าใจเด้อเจ
อันนี้คืออันอา อันคุณอาพูดเอง
<laughs> คุณป้าว่าคุณป้าอยากก่นว่าซั่น สันใหญ่ๆ ก็เลยไม่ก่น
อา นี่มันรูอะไรอ่ะ
แม่อย่าก่นไปเลิกนะ แล้วมันไหลลื่นลัดออกมานะ เราแล่นเลยนะ
ทำไมไม่ได้ยินเสียงกรอบ
<laughs> ออกมา อย่าบอกเด้อกบเต้นดงๆ ออกมานั่น
อันถ้าเป็นกบก็จะดีใจมาก
หึ มันหยังล่ะ <laughs> หยังป้าก็ตื่นอยู่บ่หนึ่ง
มันตัวใหญ่แฮง
อีหยังล่ะ แม่นหยังล่ะป้า
อีปู
อีปูอยู่บ่
มันตัวใหญ่คัก
ป้าด อีปูอีหยังก็อยู่เลิกแต่แขนป้าฮอดบ่ล่ะ ฮะ แขนก็เหียนหนึ่ง <laughs> เบิ่งอันฮูจนสิสุดอันด้ามเสียมแล้ว มีแต่กินกับนอนเว็น เวียงเฮ็ดเวียกบ่เอาเลยเหรอซี่ พุ้นน่ะ
ดูถูกฉันใช่ไหม
อ้าว ดูแขนจึง เอา บ่แม่นจำฮอดตูบ่เตียว ว้า เธอเบิ่งท่านอนนะครับ โอ้ย ท่านี่แหม <laughs> ท่าก้นปูแหม พุ้นน่ะ
ตัวใหญ่แฮง
ระวังปูหนีบอีปีเด้อ ยังผู้น้อยอยู่ พ่อใหญ่นกสิว่า เอาคือตรงขึ้นเด้ล่ะ เฒ่า เพิ่นสิว่าเด้
อุ้ย มันตัวใหญ่ใหญ่
ตัวใหญ่ก็ออกมา เท่ล่ะ ถือกุถ่าอยู่พุ้น ได้บ่ ป๊าด ได้สุดตัวนี้
ฝีมือ
ฝีมือล้วนๆ
เลย
นี่ฮูหนึ่ง เอาบ่ นี่ตัวหนึ่ง นี่ฮูหนึ่ง
ไหน
นี่
เอาจ้า ทุกรูเลยจ้ะ
เอาทุกรูเลยเหรอ ใช่ เราไม่เหนื่อยเหรอ
ไม่เหนื่อยค่ะ เวลามันได้แล้วมันก็ดีใจ
อากาศกำลังดี เราก่นได้ เพราะแดดบดแล้ว
แล้วมันก็จะเจอ ตัวใหญ่
จัดไป ป๊าด คนไลฟ์สดนั่งพับเพียบ แม่นบ่
แป๊บนึง แป๊บนึง ใกล้แล้ว ใกล้
ปูจ้า ปู ปูนาจ้า มาก่นปูจ้า เกี่ยวข้าวไม่เกี่ยว เกี่ยวแล้วแล้วก็มาก่นปูไปกินแลง ก่นปูด้วยจ้า ข้าวก็เกี่ยวแล้ว ไลฟ์สดจ้า ไลฟ์สด อีปูด้วยจ้า สามตัว 40
เป็นหนองเลยก็อยู่นี่
ฝนกำลังสิมาแล้วเจ๊ พุ้นน่ะ
อ๋อ ไง
เอาบ่ธรรมดาเด้เนี่ย พุ้นน่ะ
ปลาหลายต้น
พออีกแล้ว อาสอง
อ้าย อย่าสีดลงหนองสาคือเก่าอยู่เด้อป้า เสียดายตัวนั้น นั่น นั่น ใจละตัวหนึ่ง
นี่
นี่ ฝีมือล้วนๆ
เลิศ
โอ้ มันเป็นมันโศกขนาดนี้ป้า
หาดินมาถมเป็นหยังเฮา
สิบ่ได้ขุดสาไว้นี่เลยบ่
อิหยัง อุ้ย ตกใจเบิด สามตัว 40 ปูจ้าปู ฝีมือแม่ยายนาด ผู้ถือกล้องอ่อนฝีมืออา ผู้ก้นนี่แม่นแม่ป้า เบิ่งคนงามก่นปูเด้อจ้า คนงามก่นปูบ่ พุ่นน่ะ ขี้ตม โอ้ย จังใด๋กับผู้งามคือเก่าหั่นล่ะ <laughs> ใส่เด้ ใส่ ย่องใส่
ย่องใส่ เขาย่องใส่เฮา ไทยพี่น้อง
เขาย่องใส่
แป๊บนึงนะฮะ
จัดไปนะจ้า
ดูดีๆ มีอะไรให้ดู
โอเค อย่าจกออกมานะ กำคอออกมาไม่เอานะ
อุ๊ย ตัวใหญ่มาก
จัดไป จกออกมา พ่อควบหาขาบ่ล่ะ ปลาคือตัวใหญ่แท้ อ๋อ ได้กินแลงย้อนเฮานี่ล่ะมื้อนี้
แตนแตน
เอาขี้ตมคืออีปู เบิ่งกะดู
แตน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 
ได้ว่าได้ขี้ปู ล้างขี้ดินออกพร้อม ล้างขี้ดินออกพร้อมพุ้นน่ะ ตัวบักใหญ่ครับ เอา จัดไป อุ้ย สนุกพุ้นน่ะ บรรยากาศ
อุ้ย ขี้ไก่เดือน
ไม่เอา บรรยากาศฝนกำลังจะครึ้มจะตกมาแล้ว เกี่ยวข้าวก็ตกหำ
ตกหำ
ตกหำ หำจังได๋เดี๋ยวนี้
ตกหำ
พุ้นน่ะ บรรยากาศสุดยอดเลยเด้นี่ มื้อนี้ แดดดียามเกี่ยว ยามเช้าเกี่ยวบดดีคักตะได
จะเล่นน้ำหนองสระด้วย
โอ้ย อย่าลงไปนะ
ทำไมล่ะจ๊ะ
มันหามันเลิก มันหาเพียงแอวนี่
น้ำหนองสระนู่นนะ
เออ แม่นอยู่ คันแม่นหนองสระนั่น เฮาก็ไป สามตัวไอเว เว สามตัว 40 สนใจส่งสมุยด่วน จัดไป พุ้นน่ะ ตัวใหญ่ใหญ่ คุ้มเด้นี่ สามตัว 40 เบิ่งแม่ค้าก่นปูดูพุ้นน่ะ ก่นเอาอีหยังหั่น แม่นฮูปูบ่เดี๋ยวนี้ <laughs> ว่าเฮาบ่ย้ายหม่องบ่
แป๊บนึง กำลังมัน
พุ้นแหม หลุมพุ้นแหม หลุมหม่องน้ำโตนหม่องซื่อนั่นแหม เฮาย้ายหม่อง
มีแม่นบ่อะ
แม่น
เดี๋ยวก่อนนะ
บายบาย กับบรรยากาศค่ะ มื้ออื่นค่อยรับชมใหม่เด้อจ้า มื้อนี้แม่ค้าไปก่อน สิถืออีคุกับเสียมไปหาก่นหม่องใหม่ก่อนจ้า